ทีเดียว100 คนอ่ะ
เพราะว่า
มาลืมลง
โอ้รีบลงกันจังไอ้เหี้ยเล่นบอร์ดไหนกันหรอกูถามจริง
มีพูดกันอยู่สองคน
เออเขาลงตั้งแต่ 1,200แล้ว PUBG Lite อะ
สองสามคนมีพูด กันอยู่แค่นั้นอ่ะ คิดไม่ถึงไหม
ถึง
เล่นฟอร์ดไหนกันเหรอเอาไปไหนก็ได้เออ
บอกแล้วอ๋องพอแล้ว เล่นแล้วเล่นแล้ว
มาเจอแล้ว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 
โบก เฮ้ยเฮ้ยพี่ผมว่าไม่ค่อยมีคนนะ
มี
มี
มึงดูตะกแตนโยงโยงไอ้สัตว์มึงดู
จะเห็นผูกโบชัดดอกชะบา
ตะกแตนโยงโยง
แต่ดงโยงผูกโบทัดบอกชะบา
จะมา
มีลูกซองทุกคนมีลูกซอง
กูมียูซี่กูมียูซี่
ลูกซองมาเจอคน
มีเกาะมีเกาะมีเกาะ
ตายไปแล้วเฮ้ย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 เป่าหลัง
เอ้ย ปอน
เอา
อ่ะปอนไม่ไหวเหรอปอนไม่ไหวแล้วเหรอเพื่อน
ไอ้ดูคนเป่าหลังตายเลย
ไม่ไหวเหรอ
แตก ไม่ได้ปอนลูกซองเป่าหลังนายเอ้ยเหี้ย
เฮ้ยใคร
ไอ้ฮาร์ดไอ้ฮาร์ด ควานใจคอฮาร์ดแหละ ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเกมอ่ะเฮ้ย ฮัลโหลทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเกมโอ้
ตาม
ฮะ
อยู่ไหน
ตอนโอ้
โอ้ไปไหน
เฮ้ย
ไอ้คนสาวนี่ขอเน้นๆหน่อยควาย
โอ้ไม่กล้าสามหอแค่นี้นี่ไม่กล้า
ไม่ก็ครับ
สามนี่สามนี่สามนี่โอ้
ตอนเชื่อในปืนพกของพี่อ่ะเข้าไปเลย
ล้มล้มล้ม
ฝั่งนั้นเขามีลูกซอง
เฮ้ยเฮ้ยมันชุบอยู่พี่มันฟาร์มศพอยู่เนี่ย
ฮะ
ขอเน้นๆนะขอเน้นๆนะขอเน้นๆนะที่หัวลูกซองมึงอ่ะเออมันเน้นๆเน้นๆที่หัวขวาเออมามาเฮ้ยควายไม่กล้ายิงกูดิควาย
นั่นตามศพมันตามศพเพื่อนมัน
มั่นใจในปืนพก
มันชุบมันอยู่มันชุบมันอยู่เดี๋ยวเอาจังหวะนี้แหละ
มั่นใจ ยิงยิงไม่ยิงยิง
เฮ้ยกูเจอแล้ว
ทำไมมันได้เสียงอ่ะ
เอาไว้พี่ต้นเอาไว้เอาเลย
เอ้ยโอเค
เน้นๆตั้งเดียวครับ
คนละทดเลยลงมาได้ปืนพก
กูได้ยูซี่อ่ะช่วยปล่อยไม่ทันครับ
โดนเป่าหลังท้ายไปเลย
โอ้ยไอฮาร์ดแม่งเอเคแพ้ลูกซอง
โอ้หวานไม่ทัน
กดดีโอ้อะไรเนี่ยกูเนี่ย
โอ้ขยับไม่กด
ขยะไม่กด
ไอ้หยา
ขยะ
ห้องไหวเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ตายไว
ที่ปืนไม่ดีมีไฟดีกว่า
พี่ตอน ขอ หนึ่งวลีหน่อยพี่
ฮะ
ขอหนึ่งวลีบนเครื่องบิน
เป็นน่าจะพี่น้องไอ้ควายคนน้ำหน้าอย่างมึงไอ้เหี้ยถึงคุยไปเขาก็คุยกับมึงหรอก ถึงมึงจะคุยกับเขาอ่ะแต่อีก7 คนอ่ะเขาก็คุยอยู่เหมือนเดิมเลยไอ้เหี้ย
รีบเหรอ
รีบออกจากว่า
โอ้ยโอ้ยอย่ายิงตัวดิครับยิงตัวครับยิงตัว
ยิงตัวยิงตัวเลยครับน้อง
โอ้ยเหี้ยเป็นตัวสัตว์แม่กู
ปวดแค่ปวดปวด
เหี้ย
พอเหอะพอเหอะพอเหอะขอร้องไอ้เชี่ยขอร้อง
เจ็บคอเหี้ย
ไอ้เชี่ยดึงตึกการดิพี่ดึงตึกการดิพัช
เฮ้ยมีคนลงหัวแบบเราเฮ้ย
เออ เอาเดียวดิ
มาดิ มาดิ มาดิ
กลางเนี่ยลงมาแล้วเนี่ย
มาดิอยู่ไหน
กลับไม่ปืนตึกกลับไม่ได้ปืน
อยู่ไหน
มึงไม่ได้อะไรเลย
เอาเน็ตปิ้ง
สอง
เล่นเอ็มดิ
มือสองกระบอกหนึ่ง
ตายไม่ตายโอ้โอ้ฮาร์ดไม่ตายฮาร์ดเดี๋ยวมาฮาร์ด
ตัวแตก
มึงบังกู
ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อนได้เออดึง
อย่าอย่าอย่าถ้ากูดึงกูก็ตาย
มี MC ให้อยู่ นี่กูแบ่ง MC ให้หนึ่งอัน เป็นค่าชุบละกัน สำนึกบุญคุณก็บ้างนะ สำนึกบุญคุณก็บ้างนะครับ
เฮ้ยกูบวกอยู่กูบวกอยู่โอ้โหยิงปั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 ง
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย เฮ้ยกูล้มสองเฮ้ย อีกครั้งหนึ่งกูล้มสามนะอีกครั้งหนึ่งกูไหลเลยนะ
เฟสสามเฟสสาม
เดี๋ยว เห็นต่อหน้าต่อตา
พอแล้วพอแล้วพอแล้วใจนะครับน้องๆใจนะ
กูเห็นต่อหน้า
เราไม่ขอ
มันพลาดมันพลาดมันพลาดคนเราบางทีพลาดก็ได้
พลาดตั้งแต่หัวผมเลยมียาไหมครับมียาไหมครับขอเลขครับ
ไม่มีไม่มี
มี MC ขอแลกยาครับ
กูเสียบเบาๆเหี้ยเสียบหูเหี้ย
เอาไม่แลกยาละขอลูกกระสุนละกัน
ขอลูกกระสุนเหรอเค
โอ้จะพอแล้วครับน้องผู้ชาย
ลูกกระสุน
เฮ้ยมันสาบเฮ้ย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  ได้โอ้ขอโทษแหละขอลูกกระสุนแล้วขอดีๆไม่ขอแบบต้องกลัวเข้าใจไหม
เดี๋ยวนะได้รู้ตัว
อ๋อโทษโทษโทษไม่เข้าใจขอโทษละกัน
โอ้ชาดู เลือกกูโอ้ ไม่ไหวเลยเด้อโดนแกงอะครับน้องๆ
พอดีไม่เข้าใจก็ขอโทษละกันเฮ้ยขอกาคาอยู่ไหน
เดี๋ยว
เดียวหัวเดียว
มาร์กอยู่เนี่ยมาร์กอยู่ขึ้นมาดู
คาใจ
ไอ้นี่โดนของจริง ไอ้นี่ของจริง
ครับพละครับพละเรียบร้อย โอ้
อ๋อเขาจังหวัดปัตเตอร์
กูแตกเอาชุบชีวิตกูดิโอ้ ไอ้เชี่ย มีคนโยนเกมเลยใช่ไหมมาชิ คุณนอนดูการ์ตูนละ
โคตรเหี้ย
ตัดท้องในชีวิตตั้งแต่คือกูล้มไป3 ครั้งละไอ้เหี้ย
ใครแกล้งน้องกู
เขาอยากให้กูรู้นะ
เอ้ยบอกพี่มาเดี๋ยวพี่ช่วย
เต็มแล้วนะ
พี่กลัวน้องพี่รอนานว่ะ
ใจเย็นพี่เอ้ยเอ้ย
ไปกัน
เดี๋ยว
ใจเย็น ใจเย็น
เปิดใจ
ความยาว ชุบ
ปั๊มยากันเลยปั๊มยากันเลย
ชุบ ชุบ ชุบก่อน
พี่แดน
ชุบชุบชุบก่อนพี่
เดี๋ยว
เรายังอยู่อีกนานไหม
เอาสักเอ้ย
เดี๋ยวเล่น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 เดี๋ยวผมจะแบบจริงจังละจริงนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวชุบก่อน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 
ชุบชุบก่อนชุบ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 
ชุบก่อนชุบก่อน ชุบชุบชุบ เรายังอยู่ได้แป๊บหนึ่งพี่
เพราะว่า มันต้องมีการยิงกันแน่ๆกูว่าคิดไว้
ไม่ไม่ไม่
ไม่ นี่
เราอยู่ได้อีกนานพี่
お前はもう死んでいる。何？
ชุบชุบ
เฮ้ย
บอกแล้วเป็นคนเหลี่ยมไอ้เหี้ย อ่ะมันยิงกันจะตายอ่ะเออนั่นแหละ
แป๊บนะพี่เดี๋ยวผมตอบแชทแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ตอบแชท
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอายาก่อนเอายาก่อน
ตอบแชท
เอากูค้างเอาเกมกูค้างเลยเอา F4 แม่งไอ้เหี้ย เอา
ตายไหมตายหาวแล้ว
เอาค้าง เอาภาพกูค้างเอา
สู้ๆนะครับเฮ้ยระเบิดเฮ้ยใครเสียงระเบิดเฮ้ย
ตายหาวแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ระเบิดไม่ใช่ระเบิดเราไม่ใช่ระเบิดเรา
เฮ้ยใคร อันนี้ คน เฮ้ยได้ยินเสียงละได้ยินเสียงละอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ บ้านหน้านี้เลย
ไอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่
กูรีเครื่องแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อยู่เลย
คนอันนี้คนอันนี้คนอันนี้คน
เห็นแล้วเฮ้ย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  เฮ้ยทำคน กระดังก็มี มันง้างมันโยนระเบิดมามันปาระเบิดมาแกจะวิ่งเข้าไป
อะไรเล่นกันจะเป็นจริง
เฮ้ยมันรู้อยู่มันรู้อยู่ จังหวะนี้แหละ คือ